ประเด็นนี้ นะประเด็นนี้นะหลายท่านบอกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยขณะนี้ฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยในขณะนี้ นะมีคนนะเขาไปแก้บน ด้วยการถวายกางเกงในให้ไอ้ไข่นะครับนะเหตุเกิดที่วัดเถรพายฮะอันเนี้ยเป็นข่าวเป็นกระแสอยู่นะเหตุเกิดที่วัดเถรพายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีฮะ นะ มีคนเนี่ยไปนะไปขอไอ้ไข่เนี่ยนะไปขอไอ้ไข่ขอพรไอ้ไข่ เยอะเลยนะคึกคักเลยโดยหลายรายเนี่ย นะได้ไปขอแล้วก็สมดังใจปรารถนาเนี่ยนะมีบางรายเนี่ยนะครับเขาแก้บนด้วยใช้กางเกงในฮะ นะมาแก้บนไอ้ไข่เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่แล้วก็ได้โชคได้ลาภนะฮะ เนื่องจากเห็นว่าไอ้ไข่เนี่ยไม่มีกางเกงในใส่มันโป๊อยู่ นะจึงนำเอากางเกงในมาแก้บนคิดว่าไอ้ไข่น่าจะชอบกางเกงใน นะที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะนำเอาชุดทหารเด็กน้ำแดงมาแก้บนไอ้ไข่ นะขณะที่นักธุรกิจชาวนนทบุรีรายหนึ่งเปิดเผยนะครับผ่านมาประสบปัญหาโควิดกิจการค้าขายตกต่ำรายได้ไม่ดีจึงมาขอพรไอ้ไข่ให้ธุรกิจการค้าดีขึ้นตามที่ขอพรไว้จึงได้นำกางเกงในจำนวน108ตัวมาแก้บนไอ้ไข่ตามคำสัญญาที่ขอพรกับไอ้ไข่เอาไว้ฮะ เอาละ นะครับไอ้ไข่ไปชอบกางเกงในซะแล้วครับ นี่โอ้เกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อก่อนก็จะเป็นการจุดประทัด นะจุดประทัด นะแล้วก็ นะแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างทั้งเสื้อทหารด้วย แต่ผมรู้ว่านะประเด็นการอย่างนี้นะ ถ้าเป็นที่นะถ้าเป็นที่วัดเจดีย์เนี่ยผมว่าเขาไม่ยอมอะนะตามความรู้สึกของผมนะคุณ จะบนคุณจะไหว้ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณจะบนแล้วเอากางเกงในไปเนี่ยผมว่าเขาไม่ยอมอะนะเขาไม่ยอมหรอกนะถึงคุณจะคิดว่า นะไอ้ไข่ไม่ได้ใส่กางเกงในเนี่ยเอากางเกงใน มาแก้บนเนี่ย ผมว่า เขาอาจจะให้คุณเอากลับก็ได้ นะเพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยนะ มันอาจจะใช่ในมุมมองนะครับแต่การที่เอากางเกงในไปแขวนให้ไอ้ไข่เนี่ย <laughs> ผมว่ามันคนละอย่างเลยนะ มันคนละแนวอ่ะมันเป็นความเชื่อความศรัทธานะจะเป็นของเล่นนะเป็นชุดทหารเป็นหมวกทหารเป็นปืนไอ้นั่นเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าจะเอากางเกงในเนี่ย นะเอาไปนะเอาไปแขวนเอาไปวางเอาไปโชว์ นะมันไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงอะนะ ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงนั้นผมบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย <laughs> นะตรงนี้ท่านบนนะท่านบนแล้วท่านแก้แล้วท่านเอากลับได้ไหม นะเอากลับได้ไหม นะเอากลับไปท่านอาจจะไปใช้ประโยชน์อะไรได้นอกจากเอามาแขวนไว้นะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับเอาไปให้คนนู้นคนนี้แล้วที่ดูจากกางเกงในแล้วเนี่ยผมไม่คิดว่าไอ้ไข่จะใส่ได้อะ เพราะกางเกงในเนี่ยนะแต่ละตัวใหญ่ๆเป้ายานทั้งนั้นนะไอ้ไข่ตัวเล็กนิดเดียวอะนะไอ้ไข่ตัวเล็กนิดเดียวอะจะใส่ได้เหรือกางเกงในและไอ้ไข่บอกไอ้ไข่คุณรู้ได้ไงว่าไอ้ไข่ไม่มีกางเกงในแล้วชอบกางเกงในผมไม่รู้นะว่านะเด็กๆไอ้ไข่เนี่ยไอ้ไข่เป็นยุคนะนู่นเนี่ยสมัยหลวงปู่ทวดนู่นนะไอ้ไข่ก็ไม่รู้จักกางเกงในนะ ไม่รู้จักหรอกกางเกงในมันก็นะก็วิ่งเล่นก็แก้ผ้าวิ่งเล่นโดดน้ำตุมๆเรายังเคยโดดเลย นะผมอายุ10 กว่าแล้วยังแก้ผ้าโดดน้ำอยู่เลยตอนนั้นนะแก้ผ้าโดดน้ำตูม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 เดิน นะอย่างนี้เนี่ยไอ้ไข่ชอบกางเกงในผมก็ยังงงอยู่นะเราเอาไปบอกที่ไหนว่าไอ้ไข่ชอบกางเกงในเนี่ยแม่ นะแล้วดูจากสภาพกางเกงในไม่น่าจะเป็นไซส์ของไอ้ไข่อะน่าจะเป็นไซส์ของดูแล้วจะเป็นไซส์ผู้ <laughs> ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ นะผมบอกว่าเนี่ย นะถ้า นะทำแบบนี้เนี่ยผมบอกนะถ้าเราตามใจอะไรผู้คนจนเกินไปเนี่ยมันจะเสียหายนะ มันจะเสียหายแล้วผมเชื่อนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมีใครอุตรินะทำแบบนี้บ้างไปที่วัดเจดีย์ผมว่าเขาไล่ตะเพิดมานะอย่าไปทำนะ ถ้าไปที่วัดเจดีย์ผมว่าเขาไล่มาแน่เลยนะท่านต้องหอบกลับอะ เพราะวัดเจดีย์เขาคงไม่ให้อะฮะไอ้นั่นเขาแหล่งของเขาด้วยนะครับนะไอ้ไข่ นะแต่นี่ผมไม่รู้นะว่านะ คือ จะเอาแล้วก็อยู่แบบถาวรหรือเปล่าคือแขวนไว้เลยหรือเปล่านะแต่ถ้าแขวนไว้เลยเนี่ยผมบอกอย่างนี้นะครับนะจุดนั้นเนี่ยไม่รู้ผมยังไม่เคยไปว่าจุดนั้นนะมันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะฮะแต่ข้อสำคัญมันอยู่ในวัดเนี่ยนะอยู่ในวัดนะ ท่านเห็นนะท่านเคยเห็นไอ้ตามตึกต่างๆนะตามตึกตามไอ้อพาร์ตเมนต์หรืออะไรต่างๆท่านจะเห็นนะบางทีเขาห้อยนะเขาตากกางเกงในตากยกทรงตากอะไรเรายังบอกว่าโอ้ ทำไมมาตากอย่างนี้มันไม่เหมาะสมแต่เขาก็บอกไม่มีที่อ่ะนะเขาก็จะตากตรงเนี้ยแต่เขาก็ดูไม่เหมาะสมแต่นี่กางเกงในเนี่ยไปอยู่ในวัดอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนะคนศรัทธาเนี่ยนะครับคนที่เขาศรัทธาเป็นชาวต่างประเทศนะเขามาถ้าไม่ได้รับการอธิบายความนะเขาจะเข้าใจอะไรยังไงอะฮะ เขาเห็นกางเกงในข้างในเขาจะเข้าใจยังไงฮะแต่อย่างอื่นเขาเข้าใจแล้วอยู่แล้วเขารู้ว่าไอ้ไข่เนี่ยชอบชุดทหารไอ้ไข่ชอบประทัดไอ้ไข่ชอบไก่ แต่ไม่รู้ว่ายุคนี้ไอ้ไข่ทำไมมาชอบกางเกงในก็ไม่รู้เนี่ยนะเขาก็ต้องคิดนะไอ้ไข่ทำไมมาชอบกางเกงในแล้วยุคนี้มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือประเด็นที่ นะประเด็นที่ผมว่าตอนนี้มันไปกันใหญ่ฮะ บางอย่างถ้าเราตามใจเนี่ยนะฮะ ถ้าเราตามใจเนี่ยนะมันจะไปกันใหญ่นะครับนั่นเนี่ยคนที่เขานะเขาพิจารณาเนี่ยคุณก็ต้องดูถึงความเหมาะสมด้วยนะ มันเหมาะสมไหมที่จะมีที่จะทำ นะท่านต้องช่วยกันดูแลแบบนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่และรับผิดชอบนะ ไม่ใช่ว่าเราปล่อยนะปล่อยกันไปนะครับนะปล่อยกันไป นะใช่ฮะนะถ้าเป็นของอย่างอื่นเนี่ยผมว่ามันไม่มีปัญหานะ เราก็เห็นนะครับบนหัวหมูเอาหัวหมูมาเยอะนะบนหนึ่งนู้นหนึ่งนี้เอามาเยอะนะไม่เป็นไรแต่อะไรที่มันไม่สมควรเนี่ย มันดูแล้วไม่เหมาะไม่ควรเราก็ต้องดูนะต้องไม่อนุญาต นะแล้วบอกกล่าวไป นะไอ้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้นะเราไปทำเรามาบอกกล่าวแล้วเราก็ไปทำนะเอาไปทำนะเหมือนกับเราบนแล้วเราแก้บนเราก็เอากลับอ่ะ ประมาณนั้นนะบนแก้บนแล้วก็เอากลับนะอย่าทำให้ประเจิดประเจ้ออย่าทำให้มันมากลายมาเป็นกระแสว่าโอ้โหไอ้ไข่ชอบกางเกงในแล้วกางเกงในก็ไปแขวนอยู่แบบเนี้ยผมว่ามันไม่เหมาะสมนะด้วยประการทั้งปวงอันนี้เสนอ นะเสนอในมุมมองของสื่อคนหนึ่งนะครับนะผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ไปดูหมิ่นดูแคลนอะไรใครอะนะฮะเอาเป็นว่า ในฐานะที่คนทำสื่อมานานเนี่ยมองเห็น รูปการแบบเนี้ยนะไอ้ไข่ไม่ใช่พระ แต่ไอ้ไข่ก็เป็นที่ชื่นชอบศรัทธาของผู้คนจำนวนมากไอ้แบบนี้ก็เข้าข่ายที่ มันทำให้เขาไม่สบายใจเหมือนกันนะฮะนั้นเนี่ย ก็ท่านก็ดูเอาแล้วฮะตอนนี้ประเด็นดราม่าแบบนี้นะครับมันมีเกิดขึ้นเนี่ยเยอะเลย เยอะเลย นะต่อไปเนี่ยมีอีกเดี๋ยวคืนนี้ค่อยติดตามพูดคุยกัน ทำไมวงการพระถึงเปลี่ยนแนว น่าสนใจไหมเซียนวงการพระทำไมถึงเปลี่ยนแนวตอนนี้นะหลายคนโบกมืออำลาวงการพระไปชั่วคราวครับ หา นะไปหาไม้ด่างชั่วคราวแล้ว ขายกันในราคานะเป็นแสนเป็นหมื่น วงการพระเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมเซียนพระโบกมือลาวงการพระแล้วไปหาวงการไม้ด่าง น่าสนใจนะ น่าสนใจเดี๋ยวผมมีประเด็นแล้วผมจะมาไล่เลียงให้ว่าไม้ด่างนะมีอะไรกันบ้างแล้วทำไมถึงน่าสนใจแล้วทำไมเซียนพระ ถึงหันหัวเรือ ไปที่ไม้ด่าง แทนที่จะอยู่กับวงการพระต่อไปน่าสนใจครับอันนี้ทิ้งประเด็นไว้ก่อนแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับแหมวันนี้ประเด็นเยอะนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าน้ำท่วมครับน้ำท่วมหลายที่แล้วก็เกิดการดราม่าในเรื่องของนะทะเบียนรถ <laughs> ทะเบียนรถ สังเกตว่าไม่มีทะเบียนนะไม่มีทะเบียนเลขสวยหลุดเลยครับ เลขสวยนะไม่มีหลุดเลย มีแต่ทะเบียนเลขไม่สวยนะหลุดออกมาเต็มเลย นะเป็นเพราะนะทะเบียนเลขสวยเขาได้ผ่านพิธีปลุกเสกหรือเปล่าฮะ <laughs> แต่ที่รู้ๆตำรวจเตือนแล้วนะครับนะคนที่เก็บ นะเก็บทะเบียนรถแล้วก็เอามาคืนเจ้าของโดยเรียกเงินเรียกทองเขานะอันนี้ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายอย่าทำนี่ประเด็นนี้ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวจะนำมาพูดคุย